กุญแจใหม่ อันเก่ามันหักไปซะแล้วโอ้ยไม่พบอ๋อสองชั้นนี่ ดูดิเราสั่งอ๋อเราสั่งสีนี้มานี่ นี่เราแกะอันเก่าออกมาแล้วนะอันเก่าตรงนี้มันหักนะ เนี่ยตรงนี้มันหักนะเดี๋ยวอันดับแรกเราใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะที่มันให้มานะ อ่า ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้มาแล้วเราก็สไลด์มาเพราะมันมีเงี้ยงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันมีเงี้ยงอยู่ เนี่ยเนี่ยถ้าเราใส่ไปแบบนี้มันจะไม่ได้เราต้องสไลด์สไลด์ออกมา
น้องซื้อไก่มากินไก่ไหม
เนี่ยสไลด์ออกมาแบบนี้ชึบอ่าให้มันล็อกล็อกมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ อ่าแค่นั้นแหละ ชึบเสร็จแล้วเรา อันนี้ใส่ไปรีโมทแค่นั้นแหละชึบอ่าเอารีโมทใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป ชึบเออใช่ไหมอืม เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าวะอ๋อต้องบีบแรงๆอืมแรงๆแล้วเข้าไปแล้ว พอเราบีบแรงๆแล้วเข้าเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราไขน็อตเข้าไปมันจะมีน็อตไหมตัวหนึ่ง นี่น็อตน็อตเราก็ใส่เข้าไป สั่งมานี่อันนี้แค่สี่สิบกว่าบาทเอง สี่สิบห้าสิบบาทสั่งมา สั่งมาจากในในแอปสีส้มนะ แล้วแต่เราเราจะสั่งในแอปสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรา เออ อย่างนั้นมันก็ใช้ได้นานแหละ ขันเอาแค่พอตึงมือก็พอนะเนี่ยแค่นั้นแหละเสร็จจบ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ติดสติกเกอร์เข้าไป มันมีสติกเกอร์มาให้ด้วย อ่าโอเค ใส่เข้าไปแล้ว อ่าเสร็จ เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ง่ายง่ายง่ายๆอันเก่าเนี่ยอันเก่าผมซื้อมาครั้งนั้นอ่ะมันน่าจะสี่สิบห้าสิบบาทด้วยแหละเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย ไม่ค่อยทนอันนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่น็อตตรงนี้นะตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันใส่น็อตไม่ได้มันไม่ตรงรูมันทำมาไม่ตรงรู ผมก็เลยแต่ว่าก็ใช้มาประมาณสามปีแล้วเนี่ยเออมันเพิ่งพัง ก็เดี๋ยว ใส่อันนี้ต่อใช้อันนี้ต่อโอเคชอบก็กดแชร์กดถูกใจนะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็มาแชร์ให้ให้ดูให้เห็นกันว่าเขาเปลี่ยนกันยังไงนะครับไปแล้วบ๊ายบาย